กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกครั้งหนึ่งครับ โดยในวันนี้เราจะกล่าวถึงเนื้อหาในหนังสือ เดอะท็อปพาวเวอร์ พลังจิตใต้สำนึก พลังสู่ความสำเร็จ โดยทันตแพทย์สมสุจิรานะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เราจะเริ่มเนื้อหาในบทที่ เจ็ด ครับ บทที่ เจ็ด จิตกับฮอร์โมน ฮอร์โมนคือเครื่องมือสำคัญของจิตใต้สำนึกที่ใช้ในการควบคุมร่างกาย เราไม่สามารถใช้จิตสำนึกบังคับให้ฮอร์โมนหลั่งได้ เพราะระบบปฏิบัติการนี้ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกทั้งหมด จิตสำนึกจะควบคุมได้เฉพาะอวัยวะภายนอกเท่านั้น ส่วนอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ ม้าม ไต ตับ ลำไส้ อยู่ภายใต้อิทธิพลของจิตใต้สำนึก โดยจิตใต้สำนึกมีระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเปรียบเสมือนสมุนมือขวา และระบบฮอร์โมนซึ่งเปรียบเสมือนสมุนมือซ้าย คอยรับคำสั่งให้ช่วยกันควบคุมอวัยวะภายใน ปัจจุบันยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่า อารมณ์เกิดจากฮอร์โมนในสมองเปลี่ยนแปลง หรือฮอร์โมนในสมองเปลี่ยนแปลงเพราะอารมณ์ เช่น เราต้องตกใจก่อนอะดรีนาลีนจะหลั่ง หรือเพราะอะดรีนาลีนหลั่งเราถึงตกใจ ในทางพุทธศาสนาบอกว่า ความรู้สึกที่เกิดจากจิตขึ้นมารับอารมณ์ต้องเกิดขึ้นก่อน จึงจะไปสั่งการให้สมองหลั่งฮอร์โมนหรือสารเคมีออกมา นั่นก็คือจิตเป็นตัวควบคุมสมองอีกทีหนึ่ง มีคำถามว่า แล้วจิตคืออะไรตั้งอยู่ที่ไหน ใช่การทำงานของสมองรูปแบบหนึ่งหรือไม่ คำถามนี้เป็นปริศนามานับพันปีแล้ว แม้พระพุทธองค์จะทรงค้นพบว่า จิตแยกคนละส่วนกับสมอง แต่ก็มีคนที่สามารถปฏิบัติธรรม จนเข้าใจไปถึงระดับนั้นไม่มากนัก นักวิทยาศาสตร์หลายท่านยืนยันว่า จิตไม่ได้เกิดจากการทำงานของสมอง เช่น เซอร์จอห์น เอ็กซ์เคิล แพทย์ทางประสาทสรีรวิทยารางวัลโนเบล กล่าวว่า มีจิตใต้สำนึกส่วนหนึ่งอยู่ในสมอง แต่อีกส่วนหนึ่งอยู่นอกสมอง วิลเดอร์เพนฟิลด์ ประสาทศัลยแพทย์ซึ่งมีชื่อเสียงก้องโลก ได้ฝากบอกสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก่อนเสียชีวิต ให้กับกลุ่มแพทย์ทางประสาทวิทยาว่า อย่าไปพยายามหาจิตในสมองเลย มันไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอก สมองเป็นเพียงเครื่องบันทึกความจำ เพื่อเก็บข้อมูลไว้ให้จิตเรียกใช้ เป็นข้อมูลในส่วนของสัญญาระดับหยาบ ส่วนเรื่องของความรู้สึกในระดับละเอียดเป็นเรื่องของจิต เรื่องของใจ ความรู้สึกโกรธ เกลียด รัก โลภ หลง อร่อย ไพเราะ นุ่มนวล ความหอม ความเหม็น ทั้งหลายเหล่านี้เกิดจากการทำงานของจิต เป็นสัญญาในระดับละเอียด จิตใต้สำนึกใช้ระบบประสาทอัตโนมัติเป็นเครื่องมือในการควบคุมร่างกาย ระบบประสาทอัตโนมัติที่สำคัญของมนุษย์มีสองชนิด คือ ระบบประสาทซิมพาเทติก กับระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ระบบประสาทอัตโนมัติไม่อยู่ภายใต้อำนาจของจิตสำนึก ดังนั้นจิตใต้สำนึกจะมีอิทธิพลต่อระบบประสาทอัตโนมัติได้อย่างเต็มที่ ระบบประสาทซิมพาเทติก จะทำงานเมื่อเรามีอาการเชิงลบ เช่น ตื่นเต้น ตกใจ เตรียมต่อสู้หรือหนี ทำให้หลอดเลือดหดตัว หัวใจเต้นเร็ว ความดันขึ้นสูง ส่วนพาราซิมพาเทติก ทำงานเมื่อเรารู้สึกสงบผ่อนคลาย มีสมาธิ มีอารมณ์เชิงบวก หัวใจเต้นช้าลง หลอดเลือดขยาย ความดันลด เมื่อระบบใดทำงาน อีกระบบหนึ่งจะปิดตัวลง ระบบพาราซิมพาเทติก กระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน เป็นฮอร์โมนซึ่งเปรียบเสมือนปั๊มที่ช่วยในการดูดกลูโคสเข้าเซลล์ อินซูลินได้ชื่อว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสมบูรณ์พูนสุข เพราะช่วยให้มีการสะสมกลูโคส กรดไขมันและกรดอะมิโนไว้ภายในเซลล์ต่างๆ และสำรองไว้ใช้ระหว่างช่วงมื้ออาหารหรือช่วงขาดอาหาร ทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดคงที่อยู่ ถ้าร่างกายมีอินซูลินน้อย น้ำตาลจะคลั่งอยู่ในกระแสเลือด เพราะเข้าเซลล์ไม่ได้ ทำให้มีอาการเป็นโรคเบาหวาน ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานควรมีอารมณ์สงบ ผ่อนคลาย ใจเย็น และคิดบวก เพื่อกระตุ้นให้ระบบพาราซิมพาเทติกทำงาน คนที่เป็นเบาหวานแล้วเครียดง่าย อินซูลินจะไม่หลั่ง ทำให้อาการเลวร้ายยิ่งขึ้น นอกจากนั้นขณะเครียด ร่างกายจะหลั่งสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าคอร์ติซอล ออกมาต่อต้านการทำงานของอินซูลินด้วย เรียกได้ว่าส่งผลกระทบสองเด้งเลยทีเดียว การรักษาโรคจึงต้องมีการดูแลเรื่องสุขภาพจิตของผู้ป่วยด้วย เช่นศูนย์ดูแลสุขภาพชีวจิตโฮม ได้ประยุกต์หลักการทางธรรมชาติบำบัด และแพทย์แผนปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกัน มีการแนะนำผู้ป่วยในเรื่องการกินอาหาร การออกกำลังกาย การนอน การพักผ่อน การทำสมาธิ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นมาก จนบางคนหายขาดในที่สุด นอกจากนั้นอินซูลินยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย รวมถึงโรคมะเร็ง ยับยั้งการอักเสบ ยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ช่วยไม่ให้หลอดเลือดแข็งตัว ปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจไม่ให้ถูกทำลาย เมื่อขาดฮอร์โมนอินซูลิน จะทำให้อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร มีโรคแทรกซ้อนง่าย เมื่อเป็นแผลแล้วหายยาก มีอาการของโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไต โรคตา อาการทางระบบประสาทและสมองเป็นต้น จิตใต้สำนึกมีอำนาจเหนือต่อมไร้ท่อ ซึ่งผลิตฮอร์โมนทั้งหลาย กระแสจิตคือพลังที่สามารถกระตุ้นเซลล์ประสาท หลังจากนั้นกระแสประสาทจะไปกระตุ้นต่อมต่างๆให้สร้างฮอร์โมน เราสามารถมีพลังจิตควบคุมกายและอวัยวะภายในได้ โดยการควบคุมจิตให้ไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนแต่ละชนิด จิตจะแสดงผลออกมาในรูปของความรู้สึก ดังนั้นจึงต้องเรียนรู้ว่าความรู้สึกแต่ละแบบกระตุ้นฮอร์โมนอะไรบ้าง ความรู้สึกที่ยับยั้งการทำงานของอินซูลิน คือความรู้สึกเชิงลบ เช่น หงุดหงิด เครียด วิตกกังวล ส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลิน ทำได้โดยการออกกำลังกาย การเดินจงกรม นั่งสมาธิ มีงานวิจัยทางการแพทย์พบว่า หลังจากการเดินจงกรม ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างมีนัยสำคัญ บางคนลดลงถึงสามเท่า ภายในเวลาเพียงหนึ่งเดือน แต่ปัญหาคือผู้ป่วยมักจะปฏิบัติไม่ต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงอีก ศูนย์ชีวจิตโฮม พบว่าถ้าผู้ป่วยสามารถควบคุมอาหารตามหลักชีวจิต รำตะบอง เดินจงกรม และสั่งจิตใต้สำนึกได้ อาการของโรคจะดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาใดๆเลย นอกจากนั้นการทำงานของอินซูลินจะถูกยับยั้งจากสิ่งเสพติดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่และสุรา ดังนั้นการงดสูบบุหรี่และสุรา คืออีกวิธีหนึ่งในการกระตุ้นให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น ความรู้สึกรักจะกระตุ้นฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความรัก ความผูกพัน ฮอร์โมนนี้จะช่วยรักษาคนที่ไม่กล้าเข้าสังคม มีความหวาดระแวงสูง มีความวิตกกังวลสูง วิธีรักษาคนไข้ควรให้ความรู้สึกรักกับเขามากๆ เพื่อกระตุ้นให้มีการหลั่งฮอร์โมน นอกจากนั้นการโอบกอดหรือสัมผัสเบาๆอย่างอบอุ่น จะสามารถกระตุ้นฮอร์โมนออกซิโทซินได้เป็นอย่างดี การได้พูดคุยในหมู่เพื่อนที่รู้ใจ ก็ช่วยในการสร้างฮอร์โมนนี้ได้ ดังนั้นการเข้าสังคม ชมรม หรืออย่างน้อยมีกลุ่มเพื่อนสนิทสักสองสามคน ก็จะทำให้ฮอร์โมนหลั่งออกมาอย่างสม่ำเสมอ เพศหญิงสามารถสร้างฮอร์โมนออกซิโทซินได้ง่ายกว่าเพศชาย เพียงแค่การจับกลุ่มคุยกันในเรื่องสัพเพเหระต่างๆ ก็จะทำให้ฮอร์โมนนี้หลั่งออกมา เพราะเป็นการพูดคุยโดยไม่มีจุดหมาย ไม่ต้องการแก้ไขปัญหา ไม่มีตรรกะ แต่มีความสุข หรือในช่วงให้นมบุตร มารดาจะมีฮอร์โมนนี้หลั่งออกมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังพบว่าฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ช่วยกระตุ้นให้ฮอร์โมนฝ่ายบวก คือซีโรโทนิน โดพามีน และเอนโดรฟิน ทำงานได้ดีกว่าในเพศชายด้วย แต่ก็จะมีผลเสียในช่วงวัยทองหลังหมดประจำเดือน เพศหญิงจะมีระดับฮอร์โมนฝ่ายบวกลดลง ทำให้มีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย ความเครียดทำให้เกิดฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งจะไปกระตุ้นความอยากอาหาร และสะสมเป็นไขมัน ดังนั้นผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก ต้องพยายามกำจัดฮอร์โมนตัวนี้ จากการวิจัยพบว่าผู้ที่ฝึกสมาธิจะมีฮอร์โมนตัวนี้ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์โกรธจะกระตุ้นอะดรีนาลินและคอร์ติซอล ทำให้เส้นเลือดฝอยในสมองหดตัว ความดันสูงขึ้น ฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งออกมาในอารมณ์เชิงลบทุกชนิด เช่น ความอยาก ความกลัว ความวิตกกังวล ความไม่พอใจ ความโมโห ความแค้น ความพยาบาท ความโลภ นักวิทยาศาสตร์พบว่า หากมีฮอร์โมนอะดรีนาลินในปริมาณมาก จะทำให้ระดับสติปัญญาลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการทางร่างกายที่เกิดจากจิตใจผิดปกติ ที่เรียกว่า Broken Heart Syndrome เกิดจากการได้รับข่าวร้ายอย่างกระทันหัน เช่น การเสียชีวิตของญาติสนิท ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาเป็นจำนวนมาก ประมาณ ยี่สิบ เท่าของคนปกติ ทำให้หัวใจทำงานล้มเหลว มีการบีบตัวได้น้อย สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้ เกิดอาการเจ็บหน้าอก เหนื่อย หอบ และหน้ามืด แม้จะรู้ว่าฮอร์โมนแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างมหาศาล แต่เราจะใช้ทางลัด คือการฉีดฮอร์โมนนั้นเข้าไปในร่างกายโดยตรงไม่ได้ เช่น แพทย์รู้ว่าฮอร์โมนเอนโดรฟินมีลักษณะคล้ายมอร์ฟีน แต่การฉีดมอร์ฟีนเข้าไปในร่างกายโดยตรง มีผลเสียมากมายถึงขนาดทำให้เสียชีวิตได้ หลังการฉีดมอร์ฟีน สมองจะหยุดหลั่งเอนโดรฟิน เมื่อมอร์ฟีนหมดฤทธิ์ลง จึงต้องฉีดเข้าไปเพิ่มอยู่ตลอดเวลา มิฉะนั้นจะเกิดอาการขาดเอนโดรฟิน คือคลื่นไส้อาเจียน กล้ามเนื้อกระตุก เป็นตะคริว กระวนกระวายใจ เป็นไข้ หรือที่เรียกกันว่าลงแดงนั่นเอง นอกจากนั้นสมองจะเกิดอาการดื้อยา คือต้องเพิ่มปริมาณมอร์ฟีนที่ฉีดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะถ้าฉีดในปริมาณเท่าเดิม ก็จะมีอาการลงแดงเช่นกัน จะเห็นได้ว่าการฉีดฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายมีแต่ผลเสีย นักวิจัยจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เคยทดลองจับชายเพศที่สามจำนวนมาก มาฉีดฮอร์โมนเพศชาย คือเทสโทสเตอโรน เพื่อเปลี่ยนให้เป็นชายแท้ แต่ปรากฏว่าโครงการนี้ล้มเหลว ยาเสพติดบางประเภท เช่น ยาบ้า ยาอี เมื่อเสพเข้าไปแล้วจะส่งผลต่อสมอง กระตุ้นให้เซลล์ประสาทหลั่งสารโดพามีนและเซโรโทนินจำนวนมาก ทำให้ผู้เสพเกิดอาการหูแว่ว คลุ้มคลั่ง ก้าวร้าว และประสาทหลอน พบว่าในผู้ป่วยจิตเวชจะมีปริมาณสารโดพามีนในสมองสูงมาก การกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่จำเป็น จึงต้องเริ่มต้นจากจิต การจะวัดว่าปฏิกิริยาแบบใดที่จิตสามารถรับรู้ ให้สังเกตจากอาการกิริยาที่เป็นภาษาสากล สิ่งนั้นจิตจะเข้าใจ เช่น การหัวเราะ การยิ้ม การร้องไห้ ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน ก็แสดงออกเหมือนเหมือนกัน นั่นหมายความว่าเป็นปฏิกิริยาอันเกิดจากจิตที่แสดงออกมาบนใบหน้า ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึง อี พี นี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ